สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
อ่าตอนนี้เราอยู่จังหวัดกระบี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ปีเลยเหรอใช่ค่ะ
กับโรงแรมของเราชื่ออะไรคะ
ปาหนันค่ะกระบี่รีสอร์ทค่ะ
ปาหนันกระบี่รีสอร์ทนะคะเป็นโรงแรมเปิดใหม่เลยนะคะเนี่ย
เยี่ยมมากเลยค่ะ
อ๋ออ่ะเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะคะเดี๋ยวจะพาไปชมห้องพักด้วยนะ โอ้โหมาถึงก็ทำอะไรคะเกสขา ทำอะไรคะอุ้ยอุ้ยมียกเยกยกเยกอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้ชิงช้าเอาหมุนติ้วติ้วอ่ะโอ้โอ้ เอาหมุนหมุนหมุน
แย่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวังนะคะ
บ่อย มัน
เอาหมุนกลับเองได้ด้วยอ่ะ
ไม่หรอก
<laughs> ฮะ
มะพร้าวเย็นนะคะ
อ่าเสิร์ฟน้ำค่ะจิบน้ำเย็นๆกันนะคะมาดามแอนค่ะ อืม
สดชื่นมากเลยค่ะ
น้ำอะไรคะ
น้ำตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้เหรอคะ
เขาเป็นตะไคร้อ่อนๆนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาชมห้องพักที่นี่กันนะคะ เออ
ดูห้องน้ำกัน
อ่านี่ห้องน้ำค่ะดูห้องน้ำก่อนนะคะ
ไม่
อ่า
มีอ่าง
ไม่ต้องมีอ่างหรอกไปดูระเบียงก่อน เอ้ยไปอันนี้อ่ะ
คือห้องน้ำเขาเป็นแบบ
ห้องนี้เป็น
ไม่ต้องมีอ่าง
เอ้ยดูสิดูสิ ฮะเอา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 เด็กๆได้เปิดเอาเอาเอา
ระวังระวัง
เอาเอาเอาไปเลยค่ะ
มีสระว่ายน้
โอ้มีสระว่ายน้ำของส่วนตัวเลยค่ะโอ
อยากล้งน้ำเลย
สวยมากนี่ถ้ามีแสงสว่างนะน่าจะดีค่ะถ้าแบบป้าไม่ไม่จำเครื่องปิดวันนี้ได้เล่นน้ำไปแล้ว
ำใช่เหรอป้า
<laughs> อ่ะโอเคนะคะก็วันนี้ห้องอย่างนี้นะมืดไปหน่อยเดี๋ยวเล่นน้ำให้ดูอีกวันหนึ่งดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีไหมคะเด็กๆดีนะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
ดี กระโดดลงไปเลยได้ไหมอ่ะ
จะโดดเลยเหรอ
ยังไม่คุดเปียกแก
เปียกก็เปียกไปเลย
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดำน้ำดำน้ำกันค่ะ
พรุ่งนี้อะฮะ ดำน้ำกันนะคะ
ดู
ดีไหมดูปะการังไหม
อืม
ดูนะอ่ะ
พรุ่งนี้ตัว
โอเคค่ะวันนี้ bye bye ก่อนนะคะ bye bye ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย